นี่ดอกงามเลยเนาะ นี่แหละก็จะบัก บักไปทั้ง บัก จะไปห้อนมันเทิงมันลง แต่อย่ามันตกกันนะจ๊ะ
สำบายดี เอฟ ซี ทุกคนที่เขามาเบิ่งมาส้มส่องป้า เม้า
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ยิบม่วงๆ เป็นผู้ขาไม่ได้ต่อยได้พ่อแม่พี่น้องเลย ป้า เม้าเป็นผู้ต่อย ผู้ขาเป็นผู้เก็บ เขาปล่องเก็บตู้เย็นทั้งนั้น น้ำหลักก็หัว โอ๊ตหัวก็มี
สามัคคีกันตัวมันจังสิได้กินไว
สามัคคีคือพาง
ให้เจตู้เย็นไปก้อยแจ่วหวานแซ่บ
สามัคคีก็พางเลยจะดู
ๆมักม่วงกระเซน มันกรอบ
เอาลงใส่เพน
กรอบหอมได้นี่เนาะ อะไรเพิ่นบักม่วงซอบ่อยากบ่เพิ่นว่าได้ สิไปกินบักม่วงกระเซนมื้อนี้
อยากอยู่เฮากับคันกินผู้เดียวมันบ่อยากแต่หลายๆคนมาแบบอยาก
แมน หลายคนมันแซ่บเนาะ
เพิ่นสิเมื่อเอาอันปลาแดกอยู่เฮือนเพิ่นปลาแดกเฮือนผู้ขาหากันนี่หากันเอาใส่ปลาแบบ
เออ
ข้าว
พ่อเลยจานจะว่านั่นนั่นในเหงามันนะเอาโลดซ้ำนะกะ
ไม่น้อยข้าวบ่
เอาปอกเปลือกมัน
ดูดิ บักหง
อืมมันตกแต่หึงบ่ได้เนาะอันนี้
อยากจะเมาให้ลืมเธอ
โอ้กกลำไย
ลืมความรักที่แสนห่วย
พ่อบ่จานซ้ำนะ
โอ้ยกินหมดเลิก
เนาะคอยว่าลายแล้วนะเติบลายเติบเลย คอยผู้ต่อยเบิ่งหะ อื
เยอะแยะ
ม
เยอะแยะจะไปล่างก่อน จะไปล่างก่อน จะไปทางผู้เด้อขอจะไปล่าง
จ้า มาทางนี้แม่ลูกอ่อน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
แดด
เด้
ไปอย่างเดียว
ป้ากินปลาแดกมาแต่ทางใดคือหอมแท้
มีอยู่
คือใส่ผ้าอีโตใหญ่แท้
มันจะผักมันจะเต็มมือ
โอ้ยบ่เห็นภาพพี่เนาะมืด สะท้อนแสง อุ้ยอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเห็ดกิน
แม่ก็เข้าครัวอีกได้มื้อนี้
ผู้ขาก็เห็ดกินข้าวคั่ว เอาผู้ขาสิออกนอกบาดดี
อีนางเห็นยังอีนาง
แม่ของอีแม่
ฮะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องกำลังสิแกงหน่อไม้
ปื้ยน้ำไม้ ใส่จุดจี หากข่อยข่อยแนวนี้ได้จานกันข่อยอยากปุ่นจุดจีนะ ข่อยหาเก็บเอามันบินมาลอดไป เก็บโฮมเมียนบ่ได้ไปเยื้อง
โอ้ยเสียบอื้อบอก
ป้าหน่อไม้สดสด
เสียบอื้อบอก
อีแม่ว่าใส่มักอื้อเราหมักเรา
ใส่หมักอื้อตัวมันแสบ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ก็ได้ค่ะ
มันน้ำลายแตกได้จานไม่ไหมนี
ผู้ค้ากับเขาคั่วคือกันหมดเลยเนาะ
่ เจตู้เย็นเพิ่นก้อยแจวแต่บ่มีแจวพี่น้องมีแต่ปลาแดกเอามาเติม
ไป
ซิมมึงแล้วรสชาติพอดีแหละ
โอ้ยยิ้มบ่ได้หรอกไปกิน
ไปเด้อนั่ง
กินกับหม่วงวะ
เดี๋ยวแกงหน่อไม้ก่อน
เอาแกงมาใหม่ก่อนว่าซะ
บ่ได้กินข้าวเช้าบ่แม่พี่น้องขากันเลย
เจ้านะ ว้ายเป็นไปได้ไง ว้าวปันนาติจาน
ไปกินอัน
อืมเจ้าสิบ่เจ็บท้องติฮะ
ข้าวกิน
อืม
ทำไมมันอยากแท้
จนสวยยังบ่กินข้าวซ้ำข่อยเมื่อวานนี่ เกือบเที่ยง
อยู่นั่นนี่
ย่ายน้ำมักสะอาดพี่น้องปัดตลอดเพื่อนเพิ่น
อืม
ลูกหลานขึ้นมาห้วยกี่ดินเนาะ
เล็กน้อยนั่นแหละหลาย กันเฮาบ่ปัดแห้งเต็ก
อึบ แพรว่าเอ้ย
นั่น มาแม่มา
สบายดีก่อนลูกละ สบายดีก่อนนี่นี่
ดีบ้าลง
อุ้ยน่ารักที่สุดเลยไปนั่แม่มาไปลูกไป ไปนั่อีแม่หลังมาไปแม่เอ้ยแล้วละบอ
แล้วแล้ว
ไปเอิ้นดูฮะ เอิ้นแม่ดูลูก
เจ๊
ใช้บังคับเต้นให้เบิ่งดูเต้นแดนให้เบิ่งดู เต้นนะได้เมื่อวานนี่ เต้นให้ป้าเบิ่งดู
เก่งก็ขึ้นแล้ว
เต้นมึงดู
ถ้าเจ็บแล้วเลย
เต้นแล้วเลย หันหน้ามาดูฮะ เอ้ย อ้าวมันบ่แม่นแนวได้อันนี้ บักลังลายมันมาแต่ทางใดบ่ได้เซินมันมาตัว
เอา
ใช้น้องแพรว่าสบายดีอยู่ลูก
อะไรป่าลุง
มีคดี มีคดีเหตุประตูอันเหตุประตูล่ม
พี่เกียร
มีคดีเหตุประตูล่มแล้วไปละง่องอยู่พอ
ประตูลง
มาแล้วหาได้แพรว่าพ้นงานเพิ่นฮะ แล้วไปยืนอยู่อันห่มตะกบพอ
ยังมาคือไงท้องฟัง
<coughs> แพ่ว่าเห็ด
เป้เห็ดหมุนเลยละ เดี๋ยวจะเห็ดใหม่แล้วป้าหันละ
โอ้ยมันบ่แม่นมันมันขาดบ่ โอ้
มันขาดมันรุด
มันขาด
ตีนมันขาดมันเดือด
มันรุดตีน
อืม
ใส่แล้วหรอวะใส่เรียบร้อยแล้วบ่
มาแล้วมาแล
สวัส้ดีค่ะ
ว ได้ที่แล้วบ่เฮ้ย
ว่าได้ที่แล้ว
อืมอืมเสียงขบ
เบิ่งแน่ ดูเดือดกันเลยได้ก้อยนี่ แบบว่าบ่ลังใจไปเลยนะ
โอ้ แจวเตรียม เอาจะค้ำดูให้ตัว
มาแล้วจ้า อ่า
กดบอลลนทน
มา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 
ล้าง
อุ้ยไว้กูหมูกองเนาะ เอาเข่าก็กระบอกขักเนาะ
ล้าง ล้าง ล้างคือเห็นนั่นนี่
แน่บ่มีบนนั่งวะท่าน
พี่พี่พ่อแม่ เชิญเชิญทางนี้เด้อ
จะล้าง จะล้างก่อน
พี่หรือพี่เหลียแท้หน่อย
ปลาตัวสีนิ้วผมว่ายุบลงดูแล้วบอก
ต้น คักอะไรแจวนะ
อืม
อืม
เพชรด้วย
บุระ
ดูเพชรบอก
บุรี บ่เพชรเด้อ
กินสมน้ำกันเด้อ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาเด้อมาเด้อ
้ย
สบายดีสามรอบแล้ว จาน
ร้อนไปเลยเดี๋ยวหิว แซ่บขนาดเลย โอ้ยคือขาดแต่บ่
อืม
แค่มากินข้าวก่อนนี่บ่ได้ว่าเอ้ย
หยุดหน่อยให้กินข้าวก่อนเจ้า
กินข้าวก่อนอย่าสิกินน้ำหมูเด้อ
อ่าเจ้า
ขอแขนแขนก่อน
ข้าวไปถึงกินเพิ่นน่ะ
ขอแขนแขนมาไปเลยเนาะ
อืมอยากเด้ โอ้ย คักอะไรป้าเอ้ย มามามา แซ่บมักม่วงผัดสดๆเนาะมันจะกรอบกรอบโอ้คักอะไรมา
เฮ็ดแบบว่าหน่วยหนึ่งนะสิสามคำนะ
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
บ่ได้ตวงแห้งนะ
เบิก
บ่ได้มีกินนะ
เอาเต็มเอาเอาเต็มที่ก่อน
มาตก นี่จังหวะแซ่บแซ่บอันนี้เนาะผักอะไรหรอ
เอาเต็มที่ก่อนฮะ อื
บ่ได้มีกินนะ
มคักคัก
จุงเจ้าอย่าพากันสดบ่เด้อ จงให้พวกกินข้าวแน่
เอ้ย เขาว่ากินแบบผู้หิวโหยมัน อืม
อืม
แซ่บไปรีได้เลยกันนะ อืม
คักเลย
จะนาก้อนกันนี่ นั่นน่ะจะเป็นอันนั้นเพิ่นไปปุ่มลุ่มเพิ่นมาเบิ่งผักอะไร
เขาว่า หมู่ห้านว่า
บ่ฮันว่าจังไดเนาะพี่
ผู้ใดก้อยเกี๊ยวแซ่บนั่นผัวน่ะบอกได้ใส่ฟังได้ค่ะ
โอ้ย
ขนาดน้ำเจียวเนี่ยคนยังลงเลยที่ได้ได้น้ำเจียวมันเผ็ดแต่พี่น้อง
เออ น้ำยังเจ้าสัตว์ตัวนี้
ไปน้ำมาเตือนแล้วน้ำกินเนี่ย
น้ำดื่ม
คอยลุกเด้
อืมจะเป็นคนมักยก
คอยเป็นคนมักเนี่ย
เจ้าก็เลยเอามาแบบนี้
อืม
พอเจ้าจึงสิบ่ได้ห่วงว่าข่อยยก
เออ เผ็ดแน่ๆบ่เนี่ย
หืม บ่เห็นได้แล้วป้าให้เจ้ายกนี่แหละ
แล้วคือเห็นนั่นน่ะ
หากข่อยก็อยากน้ำเจ้าอยู่ด้วยนี่ อยากน้ำเจ้าตัวจับๆนี่
อืออีกแล้วทางนั้นก็ได้
อืม
โอ้ยเจ้ายังแก่เนาะเอ้ยเนาะ
ยังได้อื้อน้ำลาย
มันบ่สมด้วยเจ้าน่ะเฮาหลดอุปกาบแล้วมันจะคัก
ยังได้อื้อน้ำลายเลย
อืมอืม
แห่งคักกว่าเก่า
พักกับว่าสองหน่วยสามหน่วยเลย
อืม
อีกคำหนึ่ง
ระวังลูกจะปิด
บอกกันกับอัน ป้าเมาว่าอันมักอันนี้พ่อบ่เฮ้ยมันบักหลายเติบบ่นะ
กินกินสิบ่มีเลยนะปลาแดกน่ะ
อันนี้ยันยันสิบ่พ่อดอกบาดนี่เบิ่งคักนะ
บ่แดกไปนี่
เบิ่งการกิน
แดกญี่ปุ่น ฮะ
ผักน้ำปลาแดงนี่อุ่น
คักอะไรจังวะ
แล้วเขาจะให้ตัวไปกอยแจวนะตัวกอยแซ่บมันยังว่า
อืม
ยายบุญมาแห่งเห็ดแสบและปลาแดก
บ่แม่นได้พี่น้องไอ้ปลาหมอปากแปรแล้วโอ้คนเป็นดี
ปลาแดกเด้อ
ยั่ว
ลาม
ปลาแดก
ใส่
ไปเบิร์ด
อีแม่
เป็น
โทษภูขาพี่ไปก่อนเข้าไป
ปลาแดกอีแม่นี่ตวงคือกันกับปลาแดกกูตวงปลาแดกยายบุญมาบ่ได้ตวงเด้อ
ถึงสอบเพิ่น
อืม
คันเล่าสิแกงหน่อไม้บุญมาอันแม่กำเราเอามาแน่ปลาแดกเล่าผัดหาหน่อไม้บ่เป็นแม่กำนี่
อืม
มีแต่ป้า
อืม
ปลาแดกเล่าเอ้ยแซ่บ
อืม
แซ่บบ่
เดี๋ยวพ่อจะเป็นฮอตร้านเราพี่น้อง
เป็นแต่เรามีห้า มีหลักฐาน
ผักพี่น้อง้
โอ ยข้าเจ้าน่ะมากินนำกันเฮือนหลังเดียวลูก ตะกี้อีนั่นกูเห็นอีฮอดอีพ่อใหญ่เรียบ มานั่น มาพังหมอลำนี่อยู่ด้านนี้
คนลำยังมันก็มาอยู่ใกล้แท้
อืม มีหมอลำนะไอ้วะไอ้วันน่ะไปขายของขอดใหญ่ตะกี้นั่นได้หมอลำมาให้แม่พังนะอีอีพอเรียบนะมาพังอยู่นี่
อืม
เออ
เขาเรียบนาน
ขั้นเนี่ยขั้นกูยังจื่อได้อยู่ขั้นเพิ่นกับอีอีแม่กำนี่
พอหน่อยลูก
ขั้นได้พังหมอลำเรื่องเรื่องหลัง เออลีนเพิ่นน่ะ
<laughs> เรารุ่นบ่
แล้วแหละแต่เพิ่นเป็นยังแล้วกูเลยหัวควันอยู่เลย
ละม่วนเว้ย
เออละพังอันนี้รอได้ตะกี้นั่นน้ำเลือก
อ้าวมาทางนี้เด้อป้าเมา
สิบเอ็ดโมงละมาแล้ว
แม่แม่
มามาเข้ามาบาทนี้มันอื้อเรื่องอื้อหือเลย
อ่า ทางนั้นพี่น้องทางนั้น
โอ้ยทางนี้กับพ่อทางนี้
อืมหิมาหิมา
ขอขอ ขอเวลาก่อนอีกคำหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวสิจับภาพ อันให้เบิ่ง
หิมา
ไปเรื่อย
อันย่าพิ้วกับอันย่าแพ้น่ะกินกระดอกกระเดี่ยมากินข้าว
เขาต้องคุยประแดกหลาย
กินแล้วไปอาบน้ำนะเพ่
นี่
เพื่อนอันนี้
โทษสูกินสูให้สูบอกหิมามามากิน
ๆกาแฟบ่ทันได้กินข้าวได้ฮะ
มากินข้าวมา
มาเร็ว มากินข้าวก่อนป้าก่อน
ไปเมนู
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว
ฝากคนนะ
มากินจะคำจากไหนเร็วเร็ว
แม่ของน้องอันนี้ไปทางใดเลย
มาอีนาอีนะ อีเมลูกอ่อนมา ไปล้างมือดิลอยลอยล้างมืออยู่บ่
หิมา มากินบ่ข้าวนี่กูสิป้อน
ว่าปูกิจ
หืม
อันนี้ไปทางใดเราจะเห็นอยู่ผักอะ
บ่
โดยจะจับอีกน้ำนะ
มีดไปจะเขา
โอ้
มันไปทางไหน
เปล่าไปใส่นี่เด้นี่
ๆอืมผักเอ้ย
ไอ้ทงน่ะในห้องทงน่ะ
มันจะจบนะเนาะ แล้วมันหักเว้นทางนั้น
กินเด้อ
โอ้ยบ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น
เจ็บแต่แขวนี่นะพวก
เอาใหม่
นี่
แกงหน่อไม้เสร็จแล้ว
มามามาพ่อแม่พี่น้องแกงหน่อไม้ ร่วมสองคน ยายกับอาติ๋ว
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เขากินหนาน้องกันเด้อ
ไปแดกตัวคือถึงเขาเจ้า
มาไหมฮัม
เสียบขนาดมาฮะ
ถึงเหรอ
มากระพิวกระพิว
ไปแดกถึง
วิว
ไปแดกคือไปแดกคือ
เอาขา
อืม
เอา
มันเสียความเจ้าอีบ้าเขา
แม่บอกพี่กินหอดปากมัน
ลุงไปกินตับกัน
มากิน มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวกันเด้อ
ก็คือหนาวกิน
แซ่บแกงหน่อไม้
ยัดลมขุบกล่องอยู่ตากล่องนี่ก็ปิ้นมาข้างอยู่
อืม
ตัวนี้บ่
ต้นระบดกินในแนวนี้แล้วเห็นอะไร
อาหารบ้านนอกเขาเนาะ
อืม
หายากได้พี่น้องแกงหน่อไม้นะ มันเป็นหนาแรกนะมันอึด
อืม
โอ้พวกนั้นเราสิบ่ได้กินหน่อไม้เนาะจังเวินเวอร์มาตั้งแต่นี้เนาะ
เออ
เขาไปหาแล้ว
ใครเลย
ฮะ
เออ เขาหา เขาจะไปก่อนอีแค่
อืมสาวแพร เลือดเลือดไปโอ้ยมือนี่นางงามมาเลยเนาะ
อืม อืม
แปลว่านางงามอีหลีมือนี่
อัน พี่น่ะบ่กินข้าวเนาะอันนี้ตื่นมาบ่ได้กินข้าวเลยมื้อนี้นะ
น้องตาฟิวเมาสมกับแม่
ไปแบบใหม่มันบ่แซ่บ
ดูอายกล้องออกไปเลย บอกว่าก็คงดีเนาะ
อืม กินหมูนะ
คุณ
อันตู้กูนั่นมันเป็นหยังมันแข็งอยู่มาหักอยากเน่า
ฮะ
ตู้กูน่ะ
แม่ไปอาบน้ำก่อนเนาะ
เป็นหยัง
กินหมูนี่จนว่าผักบ่อยากได้หักหักอันเน่า
<laughs>
ยังคือการเอาข้าวไปน่ะจนมันบ่อย
ใส่หมูบ่
เพชรเธอว่ะ
ให้จากเน่าโลดตู้เย็นน่ะ เจ้ามันเป็นอย่าง เฮ้
ตู้เย็น
เฮ้ยกองไผ่บ่
ตู้เย็นเจ้า
แข็งหักเน่า
ตู้เย็นเจ้ามันบ่นั่นมันยางบ่ดีแล้ว
คลิปก่อนนี่ป้าเมาฮอบบ่ได้อันจบคลิปพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆเด้อติดขัด ไปให้สาวแพงแก้ไขให้ ขอบคุณทุกคนเด้อที่เขามาติดตามให้ป้าเมา
พ่อลูกเหรอพ่อ
คลิปนี้ก็ยาวเลยเนาะพี่น้องเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ส่งป้าเมาในเด้อ
อยากจานจนบ่อยากเลี้ยวเบิ่งระบาดเห็นยังกันอยากกินข้าวแห้ง
พอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
อ่า
สบายดีประมาณนี้เนาะ
สบายดี